สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Khawnorkna Netherlands นะคะ วันนี้ มาชวนพี่น้องทานอะไรนะเนี่ย กุ้งทอดใบเล็บครุฑกุ้งทอดใบเล็บครุฑกับพี่น้อง Khawnorkna ทำเองนะเนี่ย Khawnorkna ทำเองแล้วก็ Khawnorkna มีต้น ต้นใบเล็บครุฑอยู่ที่บ้านด้วยกับพี่น้องค่ะ แต่หน้าร้อนมันอยู่ข้างนอกแต่ตอนนี้ก็เอาเข้ามาในบ้านแล้วนะ เวลามันหนาวเออ แล้วนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะ Khawnorkna ทำเองเนี่ยบด ใส่ในไอ้นั่นเลยบดเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เออนะ ชวนทานกุ้งทอดมาค่ะพี่น้องค่ะไม่พูดมากแล้วมา ทานกันเลย นี่ กุ้งกุ้งนี้ Khawnorkna ซื้อมาเมื่อวานนะคะพี่น้องซื้อมาจาก ตลาด ตลาดเมื่อวานก็มีตลาดนัดนะคะกุ้งกุ้งตัวเล็กๆของทะเลเหนือที่บ้าน Khawnorkna เนเธอร์แลนด์นี่แหละค่ะ อืม อร่อย แต่กุ้งพวกนี้พี่น้อง มันจะไม่มีในซูเปอร์นะ เพราะว่าคนเนเธอร์แลนด์เขาไม่กินค่ะเขากินไม่เป็น ก็เลยไม่เข้าในซูเปอร์มันอยู่ที่ตลาดนัดแผนกขายปลานะคะพี่น้องค่ะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้า เดือนหน้าจะมีอันนั้นด้วย มีไก่ปลา ไข่ปลาเยอะแยะเลยหลายอย่าง อร่อย ไก่ปลานั้นอร่อยแต่ก็ สดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็ มันไม่เข้าในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพราะว่าคนเนเธอร์แลนด์ก็กินไก่ปลาไม่เป็น <laughs> ก็เลยไม่มีในซุปเปอร์ค่ะพี่น้องค่ะต้องไปซื้อที่ตลาดนัดสดๆเลยค่ะ อืม กุ้งทอดอร่อยกับพี่น้องค่ะแป้งกรอบกรอบเนี่ย Khawnorkna ไม่ได้ทำวิธีทำให้ดู ง่ายๆกับพี่น้องขาใส่ อืม แป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้ง ของ Khawnorkna ใช้แป้งโกกิค่ะ ใช้แป้งโกกิแล้วก็ แป้งอะไรอีก แล้วก็ใส่ไข่ใบหนึ่ง แล้วก็ มะพร้าว ใส่ผงมะพร้าว ผงมะพร้าวที่ซื้อมาเป็นถุงค่ะ ก็เลยหอมมะพร้าวด้วยกับพี่น้องค่ะ เมื่อวานข้าวนอกนาไปตลาด ได้นี้มาด้วย อืม ลูกอะไรนะ ลูกอะไรบ้านเราเรียกลูกอะไรเนี่ย อืม ลูกอินทผลัมสดกับพี่น้องค่ะ อินทผลัมสดถูกถูก อันนี้ของแท้นะพี่น้องค่ะ มาจากโมร็อกโกนะ อินทผลัมสดนี่ของแท้มาจากโมร็อกโก อืม อร่อย และนี้ก็ลูกพรุน ลูกพรุนนี้ก็หวานหวานถูกๆกับพี่น้องค่ะ ถุงละหนึ่งยูโร ถูกๆที่ตลาดนัดของดีเยอะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเดินเล่นแล้วก็ซื้อมา อืม ทอดเส้นหลายอันเลย <laughs> ซื้อกุ้งมาครึ่งกิโล <laughs> อร่อย พูดคุยเมาส์มอย ต้องประหยัดนะเดี๋ยวนี้นะพี่น้องค่ะ อะไรก็แพงหมดเลย ดูแลเรื่องอ่ะเรื่องสุขภาพดีๆ ไม่ให้ป่วยไม่ให้ไข้แล้วก็ อืม อาหารอย่าไปซื้อฟุ่มเฟือยค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อก่อนซื้ออาหารมา อืม ยังไงอ่ะ ผักนี่เน่าในตู้เย็นนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ซื้อผักเน่าในตู้เย็นไม่ได้แล้วมันเน่าในตู้เย็นไว้ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าประหยัดนะพี่น้องค่ะ ของแพงหมดเลย ทั่วโลกเลย น้ำจิ้มอร่อยค่ะพี่น้องค่ะ อืม ผัก อืม แตงกวาอย่างนี้เขาซื้อตลาดนัดถูกๆอ่ะ กรอบกรอบ เมื่อวาน Khawnorkna ก็ไม่ได้ทำคลิปยุ่ง วันนี้ Khawnorkna ว่า คิดถึงพี่ๆน้องๆก็เลย มาทำมานั่งทานคุยกับพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวทานเสร็จ Khawnorkna ก็จะไปดูวอลเลย์บอลนะคะพี่น้องค่ะ วอลเลย์บอลทีมเนเธอร์แลนด์กับ ญี่ปุ่น Khawnorkna ซื้อตั๋วเอาไว้ตั้งสามอาทิตย์แล้ว <laughs> วันนี้มาแข่งที่ ที่อะไรนะที่ สเตเดียมเนี่ยไม่ไกลเอ่อมาแข่งที่รอตเตอร์ดัมนี่แหละไม่ต้องขับรถไปไกลกับพี่น้องค่ะ ก็เลยอยากไปดู พอคิดถึงถึงเรื่องเด็กๆที่เสียชีวิตโศกนาฏกรรมอะนะ น้ำตาไหลอะ สงสารเนาะ ยิ่งพ่อแม่โอ้ ยิ่งทำใจไม่ได้ใหญ่เลยเพราะว่า เด็กยังเล็กๆเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน <laughs> กินได้ทั้งครอบครัว ก็นอกนากินคนเดียวไม่หมด <laughs> แต่อร่อยกรอบมากกับพี่น้องค่ะถึงเครื่อง กุ้งนี้มัน ไม่ได้กินทั้งปีนะพี่น้องค่ะมันมาช่วงนี้นะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละมันจะขึ้นแล้วก็ชาวประมงก็ตักมา ก็ขาย วันนี้วันนี้อากาศดีค่ะพี่น้องค่ะข้างนอก แดดจ้าเลย แต่ก็เย็นอยู่เนาะสิบสามองศานี่เย็นนะพี่น้องค่ะ อืม เดี๋ยว Khawnorkna จะได้รีบไป กินเสร็จแล้วรีบไป ข้าวนอกนาฝากเนื้อฝากตัว ในช่อง YouTube ของข้าวนอกนาด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ช่องหัดทำ YouTube ของข้าวนอกนานะคะ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องทุกๆคนทั่วโลกนะคะ พี่น้องค่ะ ข้าวนอกนาอยากให้พี่ๆน้องๆมา มาชิมกินกับข้าวนอกนาจังเลย <laughs> อร่อย กุ้งนี้อร่อยมันจะมีไข่ทุกตัว อืม อืม ตัวเล็กๆ อืม ไปแล้วพี่น้องค่ะ เจอกันคลิป ไปดูวอลเลย์บอลนะคะ พี่น้องค่ะ ให้กำลังใจ Khawnorkna ด้วยนะพี่น้อง ดูแลตัวเองกันนะทุกๆคน รักนะทั่วโลกเลย สวัสดีค่ะ